แล้วคุณนิกรก็มาเปิดเผยว่าเดี๋ยวเปิดสมัยประชุมสภาจะเปิดกันวันที่น่าจะสักสิบสองธันวานี้นะเตรียมส่งร่างคำถามประชามติให้สสและสวกรอก ส่วนสาระร่างคำถามประชามติสี่ประเด็นตั้งเงื่อนไขแก้ทั้งฉบับแต่เว้นหมวดหนึ่งหมวดสองหรือแก้รายมาตรา เอาต่อมาคุณผู้ชมครับมาดูเปิดร่างคำถามประชามติสี่ประเด็นที่ นิกรส่งให้สสสวตอบในช่วงเดือนธันวาคมนี้โดยจริงๆเมื่อวานเราเห็นภาพข่าวที่คุณพริศวัชนะสินคุยกับคุณนิกรด้วยนะแล้วคุณนิกรก็มาเปิดเผยว่าเดี๋ยวเปิดสมัยประชุมสภาจะเปิดกันวันที่น่าจะสักสิบสองธันวานี้นะเตรียมส่งร่างคำถามประชามติให้สสและสวกรอก ส่วนสาระร่างคำถามประชามติสี่ประเด็นตั้งเงื่อนไขแก้ทั้งฉบับแต่เว้นหมวดหนึ่งหมวดสองหรือแก้รายมาตรา ในวันที่สามพฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานจากรัฐสภาถึงกรณีที่คณะอนุกรรมการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับแนวทางในการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีนิกรจำนงเป็นประธานอนุกรรมการได้รับฟังความคิดเห็นจากตัวแทนรัฐสภาผ่านสองคณะกรรมาธิการคือกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาที่มีนายเสรีสุวรรณภานนท์สวเป็นประธานเมื่อวันที่สามสิบตุลาคมและกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายพริศวัชรศิลป์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเป็นประธานเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนการหารือในสองกรรมาธิการนี้ไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับ <coughs> เพราะว่านอกจากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับแนวทางการออกเสียงประชามติเพื่อแก้รัฐธรรมนูญแล้วทางอนุกรรมการได้เสนอร่างคำถามการรับฟังความเห็นของสมาชิกรัฐสภาและตัวแทนประชาชนกลุ่มต่างๆเกี่ยวกับแนวทางการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในสามประเด็นคำถาม หนึ่ง ท่านเห็นสมควรควรจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือไม่ สอง ท่านต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ วงเล็บหนึ่งทั้งฉบับ โดยคงไว้ซึ่งหมวดหนึ่งบททั่วไปและหมวดสองพระมหากษัตริย์วงเล็บสองแก้ไขรายมาตราวงเล็บสามอ่าข้อสามนะไม่ใช่วงเล็บข้อสามในการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ท่านเห็นควรจะจัดตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญสสร ขึ้นมาดำเนินการหรือไม่ ต้องไปลงประชามติกันก่อนนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าจะลงกันสามครั้งด้วยตั้งแต่จากร่างใหม่ก็ต้องถามทีนึงร่างเสร็จก็ต้องถามอีกนะร่างจบจริงๆก็ถามใหม่อีก นอกจากนั้นยังพบว่าอนุกรรมการยังได้สอบถามถึงประเด็นจำนวนครั้งของการทำประชามติ ที่สามารถเกิดขึ้นได้ในกรณีต่างๆดังนี้หนึ่งออกเสียงประชามติหนึ่งครั้งก่อนเริ่มแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อให้สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่ สี่ทับสองห้าหกสี่ ที่กำหนดว่าประชาชนเป็นผู้สถาปนารัฐธรรมนูญข้อที่สองก็ลงอินกันอีกนะครับในการออกเสียงประชามติอีกหนึ่งครั้งกรณีแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เพื่อกำหนดที่มาของสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับ และครั้งที่สามเนี่ยนะครับก็จะออกเสียงประชามติกันอีกหนึ่งครั้ง เมื่อนัดทำร่างรัฐธรรมนูญแล้วเสร็จนะครับเพื่อให้ประชาชนเห็นชอบก่อนที่นำ ก่อนที่นำ ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้านะส่งให้นายกขึ้นทูลเกล้าพร้อมตั้งคำถามว่าในการจัดทำรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่เนี่ยท่านเห็นสมควรให้มีการจัดออกเสียงประชามติคือกี่ครั้ง หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ อ่าหนึ่งเนี่ยหนึ่งครั้งสอง สองครั้งสาม สามครั้งข้อสี่ก็มากกว่าสามครั้ง นายนิกรจำนงประธานอนุกรรมการรับฟังความเห็นในให้สัมภาษณ์ว่าทางอนุกรรมการส่งร่างคำถามประชามติไปยัง สมาชิกรัฐสภาซึ่งประกอบไปด้วยสวและสสให้ตอบในช่วงเปิดสมัยการประชุมสมัยหน้าในเดือนธันวาคมโดยส่งเป็นรายบุคคลในวันที่มาประชุมสภาจะฝากเจ้าหน้าที่ของสภารับเซ็นชื่อเข้าร่วมประชุมแจกเลยไปเลยทีเดียวทั้งนี้จะไม่ให้ส่งเป็นจดหมายไปที่บ้านหรือตามที่อยู่ทะเบียนบ้านเนื่องจากกังวลว่าสมาชิกไม่ได้กลับไปยังภูมิลำเนา นะครับแนวทางลงประชามติสามครั้งก่อนแก้ถามประชาชนก่อนพอแก้เสร็จ อ่าพอพอพอลงเสร็จปุ๊บก็ถามอีกรอบว่าการได้มาของสสรได้มายังไงนะครับข้อที่สามพอทำเสร็จร่างกันเสร็จก็ร่างก็ก็ส่งให้ประชาชนได้ลงมติกันอีกรอบ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์